เขาเนี่ย เป็นลูกของ artist species ของพ่อเขาเนี่ยเป็นตลก ใช่ไหม ซึ่งลายเส้นออกมาเนี่ยมันก็ น่าจะจะทงตลกแหละน่าจะจะทงตลกแหละดู
ลูกฉันเป็นคนดี
เขาไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งเหมือนเหมือนพ่อไงพ่อดิ้นรนด้วยตัวเอง ไม่มีต้นทุนอะไรพ่อแม่ไม่ได้ฐานะปานกลางไม่ได้ร่ำรวยอะไรอย่างนี้ แต่เขาก็ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานของเขา ถึงแม้จะไม่ได้
ไปสัมภาษณ์แตงไทย
มากกว่าใคร ถึงแม้ไม่ได้มากกว่าใครแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ช่องแตงไทย
ฮะ
ช่องเขาเราอะมามาอาศัยเขาอยู่
เออ
อืม
อ๋อนี่ช่องไทยเหรอ
ใช่
เออ
ช่อง Misstangdiary ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Misstangdiary นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Paper Inker Tattoo Studio นะคะ วันนี้หนูจะมาเรียนสักนะคะ แล้วก็ถ้าหนูเรียนสักเสร็จแล้วประมาณ สาม ชั่วโมงอะเดี๋ยวหนูก็จะไปสักให้พ่อนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหนูจะทำอะไรที่นี่บ้างว้าย ร้านอยู่ชั้นสามนะคะ
จะต้อง
นี่ Paper Inker
ถึงยัง
แล้ว
สวัสดี
ค่ะ
แตงไทยพร้อมเป็นช่างสักยัง สวัสดีค่ะ
แตงไทยมาที่นี่กี่ครั้งแล้ว
อันนี้คือครั้งที่สอง ครั้งแรกมากับมามี
วันนี้มาทำอะไร
มามีมาสัก
แล้วใครสักให้มามี
พี่ชาชา
เป็นไง
ใช่ วันนั้นแตงไทยได้แทททูไปด้วย
จะหมดแล้ว
หมดแล้ว เดี๋ยวติดใหม่ เดี๋ยวติดใหม่ ได้งั้นวันนี้แตงไทยพร้อมเรียนยัง
สวยไหม
พร้อมค่ะ
ได้ ไปห้องนู้นได้เลย ลุย ไป
วันนี้ก็จะเป็นการเรียนทฤษฎีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือจริงๆ คลาสเรียนมันจะมีสองแบบ อันนี้คือแบบเดี่ยว ก็คือชาชาจะเป็นคนสอนเอง แต่ว่าถ้าแบบกลุ่มอ่ะก็จะเป็นครูอีกคนนึง แบบกลุ่มจะเรียน แปด คน maximum ค่ะ ก็จริงๆเรียนคล้ายกัน แต่ว่าแบบเดี่ยวมันจะได้โฟกัสมากกว่า สำหรับคนที่เขาคิดว่าเออเดี๋ยวเขาจะเปิดร้านจริงๆ หรือว่าเขาอยากจะได้แบบเรียนคนเดียวอ่ะ ถามถามเน้นๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งแตงไทยเดี๋ยวเขาก็จะเปิดร้านสักแล้วใช่ไหม
ทำไมถึงเลือกมาเรียนแตงไทย
พี่แจงมาสักแล้วแตงไทยบอกว่าแตงไทยชอบออกแบบ แล้วก็แบบเอ้ยเนี่ยแบบเหมาะกับการสักเขาก็แบบอุ้ยโอเคอยากเรียนตอนแรกก็นึกว่าพูดเล่นๆพี่แจงก็บอกว่าแตงไทยเอาจริงนะวันไหนชาชานัดสิเอาจริงใช่ไหม <laughs> ถ้าแตงไทยอ่ะชอบใช่ป่ะแล้วแตงไทยฝึกตั้งแต่ตอนเนี้ยแตงไทยอายุโตๆคือแตงไทยเก่งเลยอ่ะเพราะว่าอาชีพช่างสักอ่ะมันเป็นวิชาชีพที่หาเงินได้ ไว ง่ายแต่เราต้องเก่งด้วยเราต้องมีสไตล์เป็นของตัวเอง พี่ว่าแตงไทยทำได้แล้วคุณพ่อก็น่าจะมีพื้นที่เยอะให้แตงไทยแบบฝึกได้ ก็คนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอเรียนก่อนนะคะ แล้วพอเรียนทฤษฎีเสร็จแล้วก็จะ มาให้ดูเลยว่า
ตอนปฏิบัติเป็นยังไง
ตอนปฏิบัติเป็นยังไง
ขอ
ขอโฟกัสกับเรื่องเรียนก่อนนะคะ
อันที่จะสัก เฮ้ยแต่แตงไทยเส้นนิ่งนะ ตอนนี้แตงไทยกำลังออกแบบแล้วก่อนที่จะไปฝึกจับเครื่องจริงให้ให้ลองออกแบบก่อนที่เรียนทฤษฎีครบแล้วจำอะไรได้บ้างไหม
เอิ่ม
ได้ <laughs> อย่าทำอย่างนั้นสิ ได้แตงไทยเข้าใจ
นักเรียนคนนี้เป็นไงนักเรียนเป็นไงบ้าง
ดีค่ะนักเรียนเข้าใจง่ายไม่มีคำถามอะไรเลยสอนเยอะมาก <laughs> แตงแตงไทยรู้แล้วรู้ว่ามีมีการสักสไตล์ไหนบ้างรู้ว่าต้องดูแลแผลยังไงใช่ไหมต้องงดอะไรหลังจากเราสักให้ลูกค้าตอนนี้กำลังตั้งใจออกแบบอยู่เครียดมากลบไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยเพราะว่าชาสอนว่าจะต้องเอ่อเลือกงานที่ดีที่สุดเพราะว่ามันจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่ ทำไมถึงมาเปิดร้านนี้ได้
เพราะว่าชอบสักแล้วก็อยากจะแบบ ให้คนอื่นมีแบบงานเราอยู่บนตัวอะไรเงี้ยเราชอบออกแบบอยู่แล้วแล้วก็เหมือนแตงไทย ไปไปกับคนที่เขาสักนี่ก็ไปกับคุณแม่แล้วเราก็เห็นช่างแล้วช่างก็แบบเนี่ยสักได้นะถ้าชอบออกแบบเหมือนกันเดะแล้วก็ไปเรียนเลยแล้วพี่เรียนแค่สามครั้งรู้ปะแล้วพี่ก็สักคนจริงเลยแล้วก็ไม่เคยสักแผ่นหนังอีกเลยนี่ทีมงานทุกคนเตรียมที่ไว้ให้แตงไทยสักด้วย
เออพี่ชาชารู้ตัวตอนไหนตอนเอ่ม
ว่าชอบเหรอ
ว่าชอบ
จริงๆถ้าออกแบบตั้งแต่เด็กแล้วนะเหมือนแตงไทยชอบวาดรูปชอบทำกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าชอบสักอะเมื่อเราไปเห็นช่างสักเพราะว่าบางอย่างเราต้องเห็นก่อนถ้าเราไม่เห็นเราจะไม่รู้สึกว่าเราอยากเป็นอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบหลายๆคนที่เขาเห็นช่างสักอาจจะแบบอุ้ยช่างสักดูโหดหรือเปล่าดูน่ากลัวใช่ไหมพอเราไปเห็นแล้วเรารู้สึกว่าสไตล์เรามันมันต่างจากเขาแล้วก็มีสไตล์ที่สดใส
สไตล์ของพี่ชาเขาเรียกว่าสไตล์อะไรเหรอ
มินิมอลกราฟิก
ทำไมพี่ชาถึงแต่งร้านเป็นสไตล์นี้ล่ะคะ
เพราะว่าดูพี่แต่งตัวสิเข้ากับร้านปะ <laughs> ทุกอย่างทุกสีคือเราเป็นคนชอบสีแม่สีที่บอกแตงไทยมีสีอะไรบ้าง
สี
น้ำเงิน
น้ำเงิน แดง
แดงแล้วก็
ส้ม
เหลือง
เหลือง
<laughs> เกือบละเกือบผ่านละสมมุติว่าเราอยากได้สีเขียวน้ำเงินกับเหลืองผสมกันก็เป็นเขียวอยากได้สีส้มแดงเหลืองก็เป็นส้มได้เห็นปะทุกอย่างผสมกันได้อยากได้สีม่วงน้ำเงินแดงได้หมดเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าสตูแบบถ้ามันไม่น่ากลัวคนมันก็จะไม่รู้สึกกลัวเวลาเขามาสักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกผ่อนคลายและยิ่งมีของเล่นที่แบบพี่สะสมเห็นปะคนก็จะแบบเหมือนไม่ได้มาสักเหมือนมาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกชิลมากกว่าอยากทำให้ มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นการสักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นร้านแตงไทยแตงไทยจะแต่งสไตล์ไหน
ถ้าแต่งแบบเนี้ยคนมาก็กลัวอยู่ดีอ่ะ
กลัวกลัวแตงไทย
อืม
ทำไมอะ ทำไมกลัว
กลัวว่าไม่รู้ว่าช่างจะทำทำมาสวยหรือเปล่า
<laughs>
ก็คือปกติจะรับสอนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ขึ้นไป
ไม่จำกัดเลยค่ะขอแค่เขา มีสมาธิมีสติปัญญาที่แบบสามารถโฟกัสได้อะแบบว่าแล้วก็แบบมีข้อมือที่แบบพอแข็งแรงหน่อยแบบจับดินสอได้ดีแล้วอะไรเงี้ยค่ะขอแค่อยากก็พอเพราะว่าทุกอย่างสมมติถ้าเราไม่ชอบเราโดนบังคับมาอะไรเงี้ยเราจะไม่อยากเรียนเลย
ที่นี่นอกจากจะสอนแล้วก็พี่ชาทำอะไรบ้างอะ
สักแล้วก็ดูดหมึกสักเหมือนเวลาเขาเขาสักมาแล้วเขาไม่อยากได้เหมือนเลเซอร์ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นกระบวนการธรรมชาติเราจะดูดหมึกที่อยู่ข้างในออกมาซึ่งเลเซอร์จะดูดออกมาไม่ได้เหมือนเลเซอร์ก็จะทำลายเม็ดเม็ดสีแล้วก็แตกเข้าไปข้างในแล้วร่างกายเราค่อยทำลายทิ้งเองแต่บางครั้งมันจะมีสารที่มันเอาออกไม่ได้มันก็จะเห็นลางๆเขียวๆใช่อันนั้นคือจากเลเซอร์เขาก็จะมาดูดกันแต่บางคนเขาก็ไม่ได้ทำเลเซอร์เลยแล้วก็ดูดเลยมันจะไม่ทำลายผิวมันจะเหมือนการสักเลยค่ะ
ที่นี่เปิดวันไหนบ้างอะคะ
จริงๆเปิดตามคิวก็คือถ้าช่างมีสักเปิดถ้าช่างไม่มีสักไม่เปิด <laughs> เพราะว่าแบบรับเป็น booking มากกว่าไม่ได้รับ walk in เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนมากก็คือต้องบอกรายละเอียดเช็คราคาจองคิวก่อนเพื่อให้เราเข้าใจตรงกันเพราะว่าที่นี่มีช่างสักห้าคนอ่ะจะมีห้าสไตล์เราต้องเลือกให้ให้แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสนใจก็ทาง ไอ จี pepper dot inker ได้เลยก็จะใช้ช่องทางนั้นเป็นหลักช่องทางเดียวไม่มี ไลน์ ไม่มี Facebook Facebook มีแต่ว่าไม่มีตอบ เพราะว่าเราแบบใน ไอ จี อย่างเดียวไม่งั้นมันจะแบบหลายที่อะไรเงี้ยค่ะกลัวตกหล่น
ได้แล้ว
เรียบร้อยผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเต็มเต็มจริงๆนะเพราะว่าเมื่อกี้สามสิบเก้าตอนนี้ก็สามสิบเก้าอ่ะไหนบอกคุณผู้ชมก่อนว่า inspiration มาจากอะไรบ้าง
เอืมไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอา <laughs> ไม่ได้ดิเราออกแบบเราต้องมี inspiration แม้เราไม่มีเราต้องคิดขึ้นมาให้มันมีมันจะได้ดูมีอะไร
เอ่ อ
ถึงไม่มีก็คิดให้มันมี
ใช่อันนี้คือชื่อชื่อคุณพ่อใช่ไหมเป็นตัวย่อ
ใช่เป็นตัวย่อของวง
แล้วทำไมแตงไทยถึงเลือกเป็นแบบธีมกาแล็กซี่
เพราะว่า เหมือนหนูชอบจรวดกาแล็กซี่เหมือนของพี่ชาแบบนั้น
อ๋อ คือแตงไทยเห็นแล้วชอบงานแบบนี้
แต่ ใช่
ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวแตงไทยนะ เป็นจรวดของแตงไทยเห็นปะ สวยมาก แล้วก็อันนี้ฉันก็แบบช่วยช่วยแบบองค์ประกอบนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเวลาเราทำงานสักเราต้องดูถึงรูปทรงของมันด้วย เมื่อกี้มันอาจจะยัง missing แบบอาจจะว่างบ้างนิดหน่อย แต่ว่าแตงไทยเขาก็เอาใส่เข้าไป แล้วก็ขยับองค์ประกอบได้ ดีมากถือว่าผ่านฉลุยเลยการออกแบบหนึ่งชั่วโมงเต็มอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสักอันนี้คุณพ่อ แต่ว่าแตงไทยว่าจะเซอร์ไพรส์เหรอ ห้ามเห็น
ห้ามเห็น
ห้ามเห็นให้เห็นตอนจบ
อันนี้พ่ออันนี้พ่อก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
ให้พ่อเอาผ้าปิดตา
ให้ผ้าปิดตา
ให้พ่อปิดตา
นอนสักคือห้ามต้องผ้าปิดตาตลอดเวลา แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ให้แตงไทยลองจับเครื่องสักก่อน ทำเส้นตรงก่อน ก่อนที่จะไปถึงอันนี้ โอเคปะ พร้อมไหม
พอ
<laughs> ไป
ไม่หน้าตาไม่ค่อยพร้อมเลยเรา
<laughs> นี่ตอนนี้แตงไทยใส่ถุงมือเป็นช่างสักแล้ว เรากำลังสอน จะไปบิดแรงขนาดนั้น <laughs> สอนบิดสีอยู่ เทเป็นหยดนะ นี่ตรงนี้
ค่ะ
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
ค่อยๆนะ บีบนิดนึง บีบให้ตึ๊ก สั่นมาก ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ทุกครั้งเวลาเราสักลูกค้าใช่ปะหรือสักคนเนี่ย
ติดเลย
เราก็จะเอาเข็มใหม่ ใช้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องทิ้ง ทิ้งจะเป็นถังขยะสำหรับของติดเชื้อ จะต้องไปทิ้งที่โรงพยาบาล จะทิ้งแบบทั่วไปไม่ได้ เก่งไหม
หายใจได้นะแตงไทย
เดี๋ยวไปเอาบล็อกหรืออะไรมาให้ดีกว่า จะได้เหยียบได้สะดวกขึ้นหน่อยหนึ่ง
เป็นไงบ้างครับเรียนความรู้สึก
กั้นหายใจ
หายใจได้นะแต่ตายก่อนนะ
ฮะ
เป็นไงมั่งคะ กูดเลยเหรอ เนี่ยอาจารย์เขาชมว่าหนูเก่งอ่ะ มีเซนส์ทางนี้จริงปะเนี่ย วาดรูปเก่งเหรอ เป็นความลับเหรอ ดูสินายแบบมาแล้วนะ มารอเนี่ย อ่ะบอกบอกสิ
ไม่ให้ไม่ให้พ่อเห็นลายก่อน
ทำไมอะคะ
เป็นเซอร์ไพรส์
เป็นเซอร์ไพรส์อืมพ่อเขาภูมิใจเมื่อกี้ลูกใส่ถุงมือพ่อบอก
เท่จัง
อืมสไตล์ได้ <laughs>
นี่ไงแตงไทยมาดูนี่เราเมื่อกี้แบบเลือกไงเลือกที่ที่มันง่าย แตงไทยเรียนรู้แล้วว่าจุดไหนง่าย
อ่า
จุดที่แบนราบใช่ไหมคือตรงนี้ ตรงนี้ยากไหมข้างๆ เพราะว่ามันไม่แบนใช่ไหม
อยาก
ที่มันไม่พอ
อืม
อ่า เราก็เลยอยากสักตรงนี้ คุณพ่อก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตรงนี้
บริจาคตรงนี้ให้แก่ลูกสาว
ใช่ คืออาจจะว่าแต่อะไรเลย พี่แจงอ่ะเขาไม่ให้พี่สักสักที่เดียวแม้แต่ที่เดียวพี่ก็สักไม่ได้ถ้าพี่ถ้าพี่อยู่พี่เดินมาหาชาเองอ่ะพี่เดินมาหาชาเองเป็นเดือนนะครับพี่มีสิทธิ์ไม่ได้เข้าบ้านนะไอ้นี่พูดจากใจจริงแต่ว่าแตงไทยสักที่ตรงนี้จริงๆก็เป็นที่ต้องห้ามนะแต่ลูกสักเขาให้ให้สัก
จริงเหรอ นี่ใช่ชอบบอกแตงไทยแบบให้ตั้งใจเพราะว่าแบบเดี๋ยวแตงไทยอายุสามสิบอะแตงไทยก็ยังเห็นลายนี้อยู่เพราะมันเป็นงานที่มีคุณค่ามันอยู่ตลอดชีวิต
ถูกต้อง
นี่นะแตงไทย
เดี๋ยวอัน
over here
ตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวลายสองเป็นเป็นฟอนต์เอาตรงเหงือก
<laughs>
แปรงฟันตอนเช้าได้คิดถึงลูกอะทำไมอะ มันก็ไม่ต้องเหมือนคนอื่นเลย
อันนี้เป็นเป็นเป็นลูกศิษย์คนแรกที่อายุน้อยสุดเลยปะคะ
ใช่ค่ะเด็กสุดเด็กโตกว่านี้คือสิบสามน้องแบบมาเรียนแต่ว่ายังไม่เคยสักคนจริงนะแต่ว่าแค่มาเรียนในคลาส
สิบสาม อ่ะถ้างั้นไปฝึกต่อเร็วจะได้พ่อในแบบรอ
ไปไปทำลายเส้นต่อเร็ว แตงไทยมั่นใจเมื่อไหร่แล้วจะสักเมื่อนั้นโอเคป่ะ
โอเค
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
<laughs> ไป
มั่นใจสิบเปอร์เซ็นต์
เอาอีกตั้งเก้าสิบไป
รู้สึกไงบ้าง
เอาจริงนะ ไม่รู้รู้สึกอะไรเลยรู้สึกดีใจด้วยซ้ำอันนี้รู้สึกดีใจด้วยซ้ำเพราะว่าในชีวิตนี้ไม่คิดว่า ตัวเองจะได้สักแล้วไงเพราะปกติอะ
ไม่
แจงอะมันไอ้นี่เรื่องจริงมันให้กูสักตอนอายุละ ห้าสิบก็ดีใจที่ได้สักจริงเขาอยากเป็นคนชอบสักอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งเป็นลายของลูกออกแบบให้อีกมันก็ อิ่ม อิ่ม
มี story
ใช่เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็เดี๋ยวเป็นห่าง
เก้าขวบ Tangthai อยากเป็นช่างสักแล้วอะ
ห่างคิ้ว ฮะ
เก้าขวบอะ Tangthai อยากเป็นช่างสักแล้วอะ
ก็เตรียมตัวได้เลยอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วสิบหกก็เป็นเนนแอร์เลยลูก
วันนั้น
แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า
เด็กมันเรียนสักได้แต่เขาไม่ได้สักเองนึกออกไหมเท่ากับว่า เรียนมันเหมือนได้พัฒนาการสิ่งที่เขาชอบ
อืม
ว่าอันเนี้ย เขาแค่เรียนสักเขาไม่ได้สัก
อืม
ถูกไหม
แต่ก็จะบอกเขาไว้ก่อนอะไรเงี้ยว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็จะถึงเวลาก็ค่อย
ยี่สิบ
อ่าสักนะลูกใช่แต่สิบสองมันก็แอบเอิบอะไรมันมีอยู่แล้วแหละ
ได้ ไม่มี ถ้าแม่อยู่ไม่มี
คนมันจะคนมันจะทำยังไงมันก็ทำ
โหกูสิงลูกขนาดนี้
ยิ่งยิ่งสักเองเป็น
จริงสักเองเป็นนะคุณ
ข้อเท้ามาก่อนเลย
โอ้เหอะ
ผมว่าข้อเท้าก่อน
มีแน่
ไม่มี Tangthai ไม่กล้า
สวยอันนี้โลกสวยอันนี้คืออันนี้คือโลกสวยอันนี้ก็จะพูดในความเป็นจริง
ลูกฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนดี
เป็นจริง ไอ้นี่ดูข่าวฆาตกรเยอะ จริงๆชาติชาติเป็นช่างสักเพราะอะไรพี่ก็เพิ่งรู้เพราะ
พอพี่ไง
อ่า
จริง ๆ มีร้านเนี้ยพอพี่แจ๊สเลยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไปถ่ายรายการกับพี่แจ๊สแล้วก็ตอนนั้นพาพี่แจ๊สไปสัก
อืม เออ เออ
ซึ่งก็แอบเมียด้วยตอนนั้น
ใช่ใช่สองลายเนี้ย
ใช่ไหมกลับไปก็ทะเลาะกันใช่ไหมลายไหนนะพี่
อ่า สองลายนี้สองลายนี้อืม
ใช่เนี่ยผมเห็นพี่แจ๊สสักตอนนั้นผมยังไม่ได้สักอะครับ แล้วก็
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเท่ดีอยากลองสักบ้างก็ไปสักช่างคนเดียวพี่แจ๊สเสร็จปุ๊บชาชาเขาเห็นเฮ้ยช่างสักเท่ว่ะอะไรเงี้ย
อ่า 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 อ่า
ก็เลยเอ้ยก็เลยสนใจเรื่องสักปุ๊บก็ก็มาเรียนสักพอเรียนสักปุ๊บมาเปิดเปิดร้านแสดงว่ามีทุกวันนี้เพราะพี่แล้ววันนี้พี่กลับมา
อ่า อ่า ฮะ อ่า
เออ
จริง พูดจะเอาเอาโล่ให้กูดีกว่า
<laughs> จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่พี่เป็นแรงบันดาลใจไงเออให้ผมให้ผมเริ่มสัก
สุดยอด เหรอ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดไอ้หลังลายยาลายที่ร้านนั่น
ลบทิ้งไปนะ
เขาเนี่ย เป็นลูกของ artist เพราะนั้นหัวสมองของเด็กเขาอะเขาก็ต้องมีความบรรเจิดในการลงเส้นและแล้วก็มีความเป็น unique ที่เป็นตัวของเขาเองเพราะพ่อของเขาเนี่ยมีความแตกต่าง มากๆกับผู้อื่นถูกไหมเพราะอ่าสปีชีส์ของพ่อเขาเนี่ยเป็นตลก ใช่ไหม ซึ่งลายเส้นออกมาเนี่ยมันก็ น่าจะจะทงตลกแหละน่าจะจะทงตลกแหละดู
ลูกฉันเป็นคนดี
คิดว่าทีเอง
เด็กอะเราไม่รู้นะว่า เขาจะเป็นอะไรอะ นึกออกไหมเขาจะเป็นอะไรบางทีมันต้องเรียนนู่นเรียนนี่เรียนนั่น บางทีสิ่งไม่ได้ไม่ได้ชอบแต่เป็นเป็น เป็นอาชีพได้ก็เยอะ ใช่ไหมบางคนทำอาชีพที่ตัวเองชอบแล้วไปได้ดีครับมีเยอะเรามีแรงผลักดันสนับสนุนก็ สนับสนุนเข้าไป ใช่เพราะเขาไม่ได้เขาไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งเหมือนเหมือนพ่อไงพ่อดิ้นรนด้วยตัวเอง ไม่มีต้นทุนอะไรพ่อแม่ไม่ได้ฐานะปานกลางไม่ได้ร่ำรวยอะไรอย่างนี้ แต่เขาก็ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานของเขา ถึงแม้จะไม่ได้
ไปสัมภาษณ์แตงไทย
มากกว่าใคร ถึงแม้ไม่ได้มากกว่าใครแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ช่อง Tangthai
นะ
ช่องเขาเราอะมามาอาศัยเขาอยู่
เออ
อืม
อ๋อนี่ช่องไทยเหรอ
ใช่
เออพอ
นี่ช่อง Misstangdiary ค่ะอ่ะอ่ะไปดูแตงไทยตอนนี้หนังทะลุแล้วมั้งนั่นอ่ะ
อ่ะแต่ถ้าอยากดูว่าตอนสักเสร็จแล้วเนี่ย
เป็นยังไง
เป็นยังไงก็ไปดูนะครับที่ช่องแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กได้เลยนะ
นี่มาขโมย
ขโมยยอดวิว
ฐานช่องเด็กวะเนี่ย
ไปหาช่องเด็กช่องนี้ช่วงนี้ช่องเราเงียบ
ช่องเด็กช่องเด็กกลายเป็นแบบยอดวิวเยอะกว่าช่องผู้ใหญ่
ไม่ได้แล้วต้องมาขอความช่วยเหลือจากการโปรโมทไปดูนะครับคลิป ช่องแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก เป็นอีกเวลหนึ่งเป็นอีกเวลหนึ่งไปดูว่ามันเป็นยังไง
ไปขิงเขาอีก
เป็นอีกเวลหนึ่ง เวลเจ๋งกว่า